เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มีสมาชิกนะครับผมหลายๆท่านนะครับ บอกว่าเอากล้อง VISIONKING มาขายหน่อยนะครับผมก็กล้องตัวนี้นะครับผมแบรนด์นี้นะครับ อยู่นะครับผมมานานถึง ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมแบรนด์ VISIONKING นะครับผมตอนที่ผมมาขายกล้องนะครับผมก็เห็นแบรนด์นี้เป็นแบรนด์แรกเลยนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่แข็งแรงทนทานมากนะครับผมโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้สามารถรับแรง recoil ได้ตั้งแต่นะครับปืนอัดลมเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับปืนลูกกรดนะครับจุดสองสองนะครับถึงลูกซองเลยนะครับ หรือจะเป็นปืนพวกปืนสปริงนะครับ ปืน อัดแก๊สปืนสปริงนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีแรง recoil ค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้สามารถทนแรง recoil ของปืนสปริงได้นะครับ ตัวนี้นะครับ VISIONKING ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาให้ อ่าขออภัยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูรุ่นนะครับ ว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะครับ สินค้าจะเป็นของแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนะครับ วี เอส นะครับ สามขีดเก้าคูณสี่สอง DL นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถทนแรง recoil ได้ถึง ปืนสปริง GAMO นะครับ หรือลูกซองเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็สำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับผมแข็งแรงถึกมากนะครับ ทนทานมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่อจะเป็นท่อใหญ่นะครับ ท่อใหญ่มองง่ายสบายตานะครับ จะเป็นท่อ สามสิบ มิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นต้นตำรับเลยนะครับ ท่อ สามสิบ มิลนะครับ VISIONKING นะครับเขาจะทำมาเป็นเจ้าแรกเลยนะครับ ตัวนี้หน้าเลน สี่สิบสอง มิลนะครับ ท่อเป็นท่อ สามสิบ มิลนะครับ อัดแก๊สไนโตรเจนไล่อากาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้กันฝนกันฝ้าได้นะครับ การปรับนะครับผมบนล่างซ้ายขวานะครับ จะเป็นแบบปรับนอกนะครับ นี่นะครับ วิธีการปรับนะครับ ก็จะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนิดนึงนะครับ ก็ให้คลายตรงนี้ก่อนนะครับ โดยหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ แล้วก็ปรับขึ้นปรับลงได้เลยนะครับ เวลาปรับตั้งเสร็จนะครับ เพื่อนพี่นะครับ ล็อกด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อล็อกนะครับ นี่นะครับ ขันไปให้ตึงมือนะครับ แล้วก็เขาก็จะขยับไม่ได้เลยนี่นะครับ เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้หมุนได้นะครับ เวลาเราล็อกนะครับ ก็จะไม่สามารถหมุนได้นะครับ นี่นะครับ ระยะการซูมนะครับ หรือระยะการมองเห็นนะครับ จะอยู่ที่สามเท่าของสายตาเรานะครับ ถึงเก้าเท่านะครับ ระยะการมองเห็นก็จะอยู่ที่เริ่มตั้งแต่ที่นะครับสิบเมตรนะครับ ถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้มีไฟสองสีนะครับ จะมีสีแดงนะครับอขออภัยนะครับผม จะมีสีเขียวนะครับ กับสีแดงนะครับผม ปรับได้ห้าระดับความชัดหรือความเข้มของไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนถ่านได้นะครับ นี่นะครับ โดยใช้นะครับเหรียญบาทนะครับ ผมขันตรงนี้ออกนะครับ เขาจะเป็นฝาปิดบางๆอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับ วันนี้นะครับก็รีวิวค่อนข้างละเอียดหน่อยนะครับเพื่อนๆพี่ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับสายตานะครับ ท่านไหนที่ไม่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ ผมแนะนำให้หมุนนะครับ ตามเข็มนาฬิกาครับให้สุดเลยนะครับ ตัวนี้ สำหรับท่านที่ไม่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ ผมโอเคนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเส้นเล็งกันนะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตขยายนะครับ เส้นเล็งจะคมนะครับสำหรับกล้องของ VISIONKING นะครับ เส้นเล็งเขาคมมากนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับ นี่พอจะเห็นกันไหมครับ สมาชิกทุกท่าน นี่นะครับ คมมากนะครับ ผมทนแรงรีคอยได้ถึงลูกซองนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นเล็ง สีแดงนะครับ ไฟในเส้นเล็งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสีเขียวให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สีเขียวนะครับ อันนี้ระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่สอง ระดับที่สามนะครับ ระดับที่สี่ระดับที่ห้านะครับ ความเข้มของไฟนะครับ แล้วก็จะเป็น ปิดนะครับ นี่นะครับ โอเค ก็ ค่อนข้างครบนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นกล้องสายล่านะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสายล่าสายเป้าก็ได้นะครับ ไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูของแถมนะครับ แล้วก็ไปฟังในส่วนของราคากันนะครับ ว่าตัวนี้แถมอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ ผมผมขายไม่แพงนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ตัวนี้จะแถมคู่มือเอกสารการใช้งานนะครับของ VISIONKING แท้นะครับ นี่นะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ พี่ๆนี่ครับ อ่า นี่ก็จะบอกรุ่นนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ตัวนี้จะเป็นขาจับรางนะครับ ผมแบบยี่สิบมิลนะครับ ทรงสูงนะครับ มองลอดศูนย์เปิดได้นะครับ ท่านไหนที่ใช้แบบสิบเอ็ดมิลสามารถบอกทางร้านได้เลยนะครับ ทางร้าน จะจัดเตรียมส่งให้ท่านนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ผมแถมประแจ L นะครับ แล้วก็มีฝากระดกแบบ pop-up นะครับ แถมให้หัวท้ายนะครับ แล้วก็จะมีผ้าเช็ดเลนส์นะครับ แล้วก็ทางร้านจะแถมนะครับ ตัวนี้จะเป็นระดับน้ำนะครับ ขาดไม่ได้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่ตั้งกล้องนะครับ ควรที่จะใช้ระดับน้ำนะครับ เพื่อปรับองศานะครับเพื่อนๆพี่นะครับ แล้วก็จะมีถ่าน Panasonic นะครับแถมให้อีกสองก้อนนะครับอ่ะคุ้มมากนะครับผมสำหรับเซตนี้นะครับสำหรับราคานะครับผมจากปกตินะครับจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมวันนี้ จัดโปรพิเศษให้เลยนะครับผมเอาไปเพียงครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผมย้ำราคาอีกรอบนะครับเอาไปเพียง สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับสินค้ามีค่อนข้างจำกัดนะครับตัวนี้ผมได้มาค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าต้องต่อคิวต้องตามคิวนะครับเพื่อนๆพี่นะครับเป็นสินค้าขายดีนะครับถึกทนนะครับผมสินค้ารับประกันนะครับสามสิบวันนะครับหากเสียภายในสามสิบวันทางร้านจะเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผมสนใจสินค้านะครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้รีวิวพวกนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ